สวัสดีครับพบกับคุณพิมดในเพจติวเข้าในสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ วันนี้นะครับอ่าก็จะมาไขข้อข้องใจสำหรับน้องๆที่ได้ถามมาเกี่ยวกับในเรื่องของถ้าหากมีการมีคดีแล้วก็มีการดำเนินคดีเนี่ยนะครับ เราจะต้องกรอกอย่างไรแล้วก็ปฏิบัติอย่างไรนะครับ อ่ะไปดูนะครับ ในขั้นต้นนะครับ มันจะมีตรงที่เรากรอกในแปดใบเนาะมันจะมีตรงที่เราให้กรอกว่า อ่าโดนอ่ามีคดีความไหมโดนเดิน โดนดำเนินคดีอย่างไร โดนดำเนินคดีอย่างไรนะครับ สิ้นสุดอย่างไรนะครับ มันก็จะมีให้กรอกเนาะนะครับ ทีนี้เนี่ยการที่เราจะมีหลักฐานในการชี้แจงกับเขาเนี่ยก็คือเราจะต้องไปที่เวลาเราขึ้นศาลเราก็ต้องไปไปอ่าเวลามีคดีความจะต้องไปขึ้นศาลถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราไปที่ศาลนะครับศาลที่เรา ขึ้นศาลตอนนั้นน่ะนะครับ อ่าไปขอคัดสำเนาคดีนะครับไปขอคัดสำเนาคดีนะครับ ซึ่งน้องที่เคยได้ถามในกระทู้ในในในกลุ่มของ กองการสอบในไลน์ของกองการสอบนะครับกองการสอบเขาชี้แจงว่านะครับให้ไปขอนะครับ แต่หากว่าถ้าศาลเขาให้เอกสารมาไม่ทันในวันรายงานตัวนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาแจ้ง ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ว่าจะมาส่งส่งหลังจากที่รายงานตัวเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับหากไม่ทันจะต้องส่งหลังรายงานตัวนะครับ เพราะว่า รายงานตัวมันอยู่อยู่ในช่วงของวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ด รายงานตัววันที่เท่าไหร่ สิบเก้าถึงยี่สิบอ่าสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนะครับนะก็เน้นย้ำนะครับหาก หากมีคดีความดำเนินอย่างไรนะครับ ไปขอคัดสำเนาที่ศาลนะครับ แล้วก็อ่า ส่งหลังรายงานตัวนะครับโอเคนะก็มีข่าวชี้แจงในเรื่องของถ้าหากใครอ่าติดคดีความนะครับ มีคดีอะไรไงก็สามารถแจกแจงให้เจ้าหน้าที่เขารับทราบนะครับ เพราะว่ายังไงเขาต้องตรวจสอบเราอยู่แล้วนะครับ โอเคเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรมั่งเดียว เมาแล้วขับอ่า อะไรอีก
เอ่อเกี่ยวกับ เคยโดนจับเกี่ยวกับกระท่อม
อ่าพวกใบกระท่อมพวกกัญชา อะไรพวกนี้นะครับอ่านะก็ลองไป
กฎหมายจราจร
อ่าพวกกฎหมายจราจรเนี่ยนะครับโอเคเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับสวัสดีครับ